คุณกำลังฟังรายการคลื่นเสียงหลากสีมอบสาระดีมีเพลงเพราะกับสวท.ตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์
ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
ในเรื่องของรอบรั้วทั่วไทยนะคะมาติดตามกันค่ะสำหรับประเด็นนะคะที่ อยู่ใน เรื่องของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะอันนี้เป็นประเด็นที่หยิบยกมาจากเมื่อวานนี้นะคะสำหรับเรื่องของสส บุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยนะคะได้หยิบยกประเด็นในเรื่องของปัญหาที่มันกำลังวิกฤตอยู่ในตอนนี้นะคะของประเทศไทยก็คือเรื่องของ ด้านการศึกษานะคะถ้าหากว่าจะต้องมีการแก้ไขหรือว่ามีการปฏิรูปทางการศึกษาไทยเนี่ยเพื่อพลิกโฉมใหม่ให้ประเทศเนี่ย จะต้องมีการเรียกว่ายกเครื่องใหม่หมดเลยนะคะลดจำนวนคนแล้วก็ไปเพิ่มเทคโนโลยีปูพื้นฐานตั้งแต่ผู้เรียนไปจนถึงบุคลากรทิศทางกำหนดทิศทางร่างพรบการศึกษาแห่งชาตินะคะซึ่งสาระสำคัญที่ควรจะมีในพรบการศึกษาแห่งชาตินะคะก็คือ 1. มุ่งเน้นการพัฒนาคนตามช่วงวัยให้ความสำคัญกับการศึกษาในระดับปฐมวัย 2 ก็คือเพิ่มคุณภาพระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะค้นพบตัวเองเพื่อเลือกที่จะศึกษาในระดับที่สูงขึ้นได้ตามความถนัดแล้วก็ความสนใจของตนเอง 3 ก็คือสนับสนุนให้นักเรียนเนี่ยนะคะได้เลือกเรียนสายอาชีพพัฒนาทักษะด้านฝีมือด้านเทคนิคด้านเทคโนโลยีตามศักยภาพของตัวเองนะคะ 4. ในระดับอุดมศึกษาค่ะสามารถผลิตแล้วก็พัฒนาบุคลากรให้เป็นไปตามความต้องการต่อการพัฒนาประเทศนะคะ 5. สนับสนุนแล้วก็พัฒนาคนสูงวัยให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเป็นสุขจริงๆแล้วศักยภาพของคนสูงวัยเนี่ยยังมีอยู่เยอะนะคะในวัยที่เพิ่งจะเกษียณไปอย่างเงี้ยค่ะยังดูแข็งแรงแล้วก็ยังมีศักยภาพอยู่นะคะ6ก็คือสนับสนุนทรัพยากรให้เกิดการเรียนรู้อย่างหลากหลายในทุกรูปแบบค่ะโดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วยสนับสนุนนะคะซึ่งก็คาดว่าหลังจากได้สวชุดใหม่คงได้ยื่นพรบการศึกษาฉบับนี้หากมีความตั้งใจที่จะพัฒนาการศึกษาจริงๆจะต้องไม่ตัดลดงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการแต่ว่าให้ปรับลดกิจกรรมที่ไม่สำคัญแทนนะคะโรงเรียนทุกโรงเรียนก็จะต้องมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สื่อไอทีต่างๆก็จะต้องมีครบนะคะเพื่อที่จะได้ลดจำนวนบุคลากรเพื่อพลิกโฉมประเทศได้นะคะนายโสพลสารัมสสบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยก็ได้พูดถึงเรื่องของ กำหนดทิศทางร่างพรบการศึกษาแห่งชาติไว้ในที่ประชุมสภาเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะอันนี้ก็หยิบยกประเด็นที่สำคัญสำคัญนะคะนำมาให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ทราบกันด้วยนะคะ